วิธีนะครับทำมะละกอเตี้ยนะครับ และก็ เป็นบอนไซด้วยนะครับ อันนี้เป็นบอนไซคือเราไม่ให้โตนะครับนี่ ต้นนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้มีกิ่งออกมาตรงนี้ เราจะมาให้ออกรากตรงนี้อีกนะครับ ดูรากนะครับจะสวยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะผ่าแยกตรงนี้อีกนะครับ เพื่อที่ จะให้คือจะไม่ให้สูงนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นเดียวนะครับ ต้นแรกของโลกด้วยก็ว่าได้นะครับ ต้นนี้ ถ้าขายก็คงจะได้หลายร้อยนะครับ แต่ยังไม่ขายนะครับ เพราะว่าทำมานานแล้วนะครับ ต้นนี้ คือไม่ให้โตนะครับ ตรงนี้เราจะให้ออกรากอีกนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมเราผ่าจากจุดนี้มาเนี่ย ที่จริงเราผ่ามันจะได้สี่กิ่งนะครับ ตรงนี้ ผ่าตรงนี้ได้สี่กิ่งนะกิ่งนี้ขึ้นเดี๋ยว เราจะผ่าแยกตรงนี้อีกนะครับ เราจะเลี้ยงตรงนี้อีกนะครับ ผ่าออกมาอีกนะครับ ตอนนี้ก็ แผลก็สมบูรณ์ดีนะครับ ตรงนี้คือเราจัดระเบียบอยู่นะครับ เพื่อที่ จะให้ความ เวลาเราเอาไปลงกระถางยาวนะครับเราเดี๋ยวเราจะเอาไปลงกระถางยาวนะครับ เป็นกระถางยาวที่ มีลูกมีราก อยู่ตรงนี้นะครับ รากมันจะเรียงกันเป็นสายอย่างนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ หลายๆช็อตนะครับ ให้มันมี มิติที่เป็นมะละกอที่บอนไซนะครับ ที่ สวยน่าดูรากใหญ่นะครับ มีหลายกิ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงนะครับดีๆรากน่าจะอ้วนนานนะครับ มี อายุ นานนะครับ คือมะละกอถ้าเป็นลูกนี้จะตายเร็วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็สูงประมาณ น่องนะครับ ประมาณจากตรงนี้ขึ้นมาก็ประมาณ ห้าประมาณสักหกสิบเซนได้นะครับ เพราะว่ารอให้ดูตรงนี้ให้ให้รากจากตรงนี้นะครับ รากมาออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ รากยังไม่ออกนะ เพราะว่า แล้วก็ มีตรงนี้เราดัดนะครับ ดัดเพื่อที่ ให้เขาโค้งลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะดัด เอาก้อนหินถ่วงไว้นะครับ ตรงนี้ ถ่วงไว้ให้เขาโค้งลงนะตรงตรงนี้เราก็ดัดได้นะครับเอาก้อนหินรัดแล้วก็ ดัดลงมาได้นะครับ นี่นะครับมะละกอเตี้ยนะครับ เป็น ทำเป็นบอนไซนะครับ